สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านน้ำกันละกันครับผมเนอสำหรับมื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วเส้นเคยกันละกันครับ ในช่วงบรรยากาศเศร้าๆครับนอกกับซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งมาอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ่งกันพี่น้องครับเนาะเบิ่งความสวยความงามกัน เจ้าสาน้อยครับพี่น้องเนาะหลังจาก เอาไปเป็นพ่อพันธุ์มาเนาะพี่น้อง ได้ลูกได้เต้า หลายแหละพี่น้องครับมื้อนี้ สิพามาพี่น้องมาส้มกันพี่น้อง เบิ่งขาแข้งขนเต็มแบบอย่างงามเลยครับมาที่นี่โอ้ย เบิ่งพี่น้องครับความสวยงามครับของเจ้าสาน้อยพี่น้องครับยังอยู่คือเก่าเนาะ อืมยังเก็บไว้ยังอยู่อยู่พี่น้อง เบิ่งหน้าตาโง่แห้งครับใหญ่แห้งครับ มาแถวนี้ใหญ่แห้งครับ สูงยาวใหญ่เนาะ มีหมาดมีทรงในจักหน่อยพี่น้องครับอืม ส่วนนี้เป็นพ่อพันธุ์พี่น้องเนาะอืมขากะ บ่ค่อยดีไปไหนเนาะส่วนนั้นแต่ตัวนี้กะขากะ หายดีแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะ ส่วนนั้นก็คือขาบวมครับเนาะบวม เอาไปจนทายขนขนเต็มมาแล้วอืมมานี่ ขากะ ถือว่าหายดีแล้วครับพี่น้องเนาะ สวยงามแม่งครับตัวนี้ เบิ่งที่พี่น้องหน้าตา เนี่ย ปวดเบิ่งแกพี่น้องนั่นนั่นเห็นบ่ <laughs> เบิ่งใกล้ๆกันพี่น้อง ต่อตัดออกครับต่อ ครับ โอ้ยสวยงามอืมเบิ่งใกล้ๆกัน โอ้โห ปวด อ๋อฝากติดตามในกันแล้วกันพี่น้องครับเนาะผมลำซิ่งขอลาเพียงซ้ำนี้กันแล้วกันขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม